Na, mein Schatzi. Komm dann hier. Da kommen Sie. Da kommen Sie, mein Schatzi, ne? Pünktlich. Aha.
อีเชมสิเขาอาย
Ei, ei.
อาย
Ist sie Ei? Aha.
อาย
Aha. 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 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเออ
สวัสดีค่ะ มานี่
เออ
มานั่งตรงกลางเลยออกัสสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมานั่งตรงกลางเลย
ฮะ เฮ้ยสวัสดีครับเฮ้ย สวัสดี
มานั่งกับคุณตานี่คุณตาบอกว่าให้มานั่งตรงกลาง
อ๋อสวัสดี
นะ
เออสวัสดีเออ
โอ้ <laughs> ออกัสต้องนั่งตรงกลางนะ
In der Mitte, ne, mein Schatzi, in der Mitte, ne?
ฮะ ฮะ
Ne? In der Mitte, ne?
<laughs>
Ja, สวัสดีเออโอ้
เออ
Die soll
ส้มตำสั่งไว้ไอ้สั่งแล้วเนี่ยตำปูปลาร้ากุ้งสด
mal ein bisschen, bisschen, ja, einmal ganz kurz.
<laughs>
Ein bisschen
ดีเจ
Wegkabeln. Sorry. Oh,
โอเค
ne, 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 ne.
อืม
Ja. Ja, oh, oder ja.
ยูทูบเบอร์
Die können ruhig Bier trinken, ne? Wir sind keine Biertrinker, Alkoholiker, ne? Sag ich mal, ja, ne?
เอ่อ ดื่มเบียร์ได้นะ
Ne, ne,
ดื่มเบียร์ได้
ne.
สั่งเบียร์ได้
Aha.
สั่งเบียร์ได้ ดื่มได้ ฮะ
สักครู่นะคะขอดูเมนูก่อน
ก็เอาไปดูสิ
เราดูก็มีโค้ก
เออ
โค้กคนเล็กคนใหญ่ไม่มีแล้วก็มีเบียร์
เออ
Bier.
ดื่มได้ตาบอกว่าดื่มได้แต่
ดื่มได้
ตาไม่ดื่มเออ
น้ำกับ
ลองขับรถ
ดื่มสิเออเพราะว่าพรุ่งนี้หยุดไม่ใช่เหรอดื่มได้นะ ดูดีขึ้นเลย ไม่ใช่ไปเหลมองสาวที่ไหนเปล่านะ ฮะ
ทำงานอยู่ ใกล้กันเลย
เออ นะ
Schatzi, was ist das?
แผนกเดียวกัน
ปลาเก๋าทอดกระเทียมค่ะ
Aha,
เนี่ย
aha.
ปลาเก๋าทอดกระเทียม ครั้งแรกค่ะที่มาแวะ
Ja,
อันนี้คือ ตำปูปลาร้ากุ้งสดเนาะ
ใช่ค่ะปูปลาร้ากุ้งสด
ปูปลาร้ากุ้งสด
ja.
อันนี้ต้มยำปลากระพงค่ะ
Aha.
ต้มยำปลากระพงอันนี้ตำไทย
Ganz
กุ้งสดใช่ไหม
ตำไทยไข่เค็ม
Ah,
อ๋อตำไทยไข่
ไข่เค็ม
ah,
เค็ม
ยา
ja, ja. Ah,
ยังเหลือค่ะยังเหลืออีก3 อย่างค่ะ วันนี้พาเด็กๆมาทานข้าว
aha.
ค่ะ
เด็กๆขยันง่ายเด็กคนนี้ก็ขยันมากเลย น้องยามขยันมากเลย
เอาให้คุณตาดูหน่อยไข่เจียวปู
Das ist das. Ah, gut.
โอ้โนกุ้งสับเป็นกุ้งสับ
Ah, ja, mein Schatzi, das ist das.
อะไรแน่
ไข่เจียวกุ้งสับ
ไข่เจียวกุ้งสับ
Aha.
อามพิเศษ อามสั่งอามชอบ
Mhm, super.
อามไล
นะ
Machst du gerne drauf?
Guten Appetit
ว้าว
ขยันขยัน
Ja.
ยำมี่
Schmeckt dir mein Schatz?
อืม gut
กินเงียบเลย
อร่อย อืม กระเทียมเยอะ อร่อย หนูตักเลยนะคะ ให้คุณยายตักให้ไหม
Schatzi, was ist das denn hier? Gedünstet, ne?
ปลากระพง นึ่งมะนาว
Ah,
ค่ะ
aha, aha.
ไม่ใช่ทอด
ลุยสวน
นึ่ง ลุยสวนเหรอ
ลุยสวนนึ่งมะนาว
อ๋อ ลุยสวนเหรอ
ใช่
ลุยสวนไม่ใช่นึ่งมะ
ลุยสวนแล้วก็นึ่ง
ไม่ใช่นึ่งมะนาวลุยสวน ลุยสวนนึ่ง ไอพิเซนไรซ์
Erstmal essen hier die Kinder hier, weißt du?
โอ้ยหากินได้
Erstmal die Kinder. Schatzi.
อาหารเซตหนึ่งเนาะ
ค่ะ
เซตหนึ่งมี ยำทะเลเหรอ
ยำทะเลค่ะ
ยำทะเล
ยำทะเล แล้วก็ข้าวผัดจานโตโอ้คุกมา
ทะเลหมึก
โอ้ schön.
อันนั้นหมึกนึ่งมะนาวค่ะ วางตรงไหนคะ อันนี้ตำปูปลาร้าค่ะของออกัสนะคะ
Oh.
โอ้ยออกัสสั่งพิเศษไม่ตำเองที่บ้านป๊อกป๊อกป๊อกเนาะอันนี้พี่อาร์มก็สั่งพิเศษค่ะ
เออ Oh. Aha.
น่ากินเนาะน่ากินค่ะ
Das sieht aber richtig gut aus, ne?
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะน้องแอลเราอยู่ที่ไหนคะ ออกัส
หาดบางแสนค่ะ
หาดบางแสนใช่ไหม
ใช่ไหมคะ
Aha.
คะ
Aha.
ขอบคุณคุณตาใจดีเนาะ คุณตาใจดีพามาเที่ยวทะเล มากินอาหารทะเลเนาะอามเนาะ เริ่มเลยไหมคะคุณยานฟัง
Ja, fangt an.
หิวแล้ว
Ba,
อาม
ging auf.
อามตักให้ออกัสหน่อยตักให้ออกัสหน่อยอามตักเลยค่ะอามตักเลยลูก
ใส่ได้หมด
ใส่จานก็ได้ลูก อร่อยค่ะ
Aloy? Sip, sip.
อร่อยแซ่บมากเลย
Oh. Oh.
ค่ะ ตำกล้วยก็มีนะเนี่ยเอง
Großfamilie hier, weißt du?
อะไรนะคะ ว่าอะไรนะคะ มาเถอะเดี๋ยวจ้ะ
Großfamilie, schau mal rein hier. Mal alle mal winken.
เอาตบมือหน่อยค่ะ ต้นมะพร้าวงาม
Hm?
ต้นมะพร้าว
Ja.
โอ้ย นั่งแต่เราก็อยากนั่งแล้วเราก็หายใจว่าไหน นั่ง ข้างหน้าก็เลย
Na, mal alle den Sitz jetzt, ne? Das ist aber gut. Und meine Frau zählt Geld, ne? Arme. Ne?
อาจจะต้องขยับไปอีกนิดนึง ขยับไปอีก เต็มตัวเลยก็ได้ เอาข้างนั้น เอาอีกอ่ะ ข้างหลัง มาทาง ยืดยาวยืดยาว
หนึ่งสองสาม
อาม ก็กินด้วยกันก็อย่าเพิ่งแกะทั้งนั้นนะ ขยับมา หาเข้ามาเห็นนั่งกันก็ได้ เขาไม่ได้เอากระดาษเปียกมาน่ะ อ่ะครับ
Na,
อืม
Schatzi, war gut?
นิดหน่อยค่ะหอมปากหอมคอค่ะ
Oh, die beiden.
ปากหอมคอเพราะ
Mutter und Tochter wieder, weißt du?
ขยะมันเยอะแต่ดีค่ะเมื่อกี้
Aha.
พนักงานบอกพนักงาน
มีพนักงาน
5-6 คน เขามาเก็บขยะมีถังมีอะไรเก็บด้วยเพราะว่าเวลาน้ำมันพัดขึ้นฝั่งแล้วก็มีขยะ
Aha. Äh.
ก็เลยแบบอุ้ยข้างหลังภาพก็แบบขยะเยอะเลยค่ะ แต่ตอนนี้สะอาดแล้ว
Arm hat nur genornt, ne?
ค่ะ
Norn, ne?
นอน
Ja, Arm Norn.
พักผ่อน พัก ผ่อน
Hat er heute Nacht nicht geschlafen?
เออ <laughs>
Aha.
พักผ่อน holiday เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทำงานแล้ว
Tamnan, ja.
ทำงานค่ะอดทำงาน
Okay.
เดี๋ยวก็จะกลับแล
Ba, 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 ba.
้ว Ich wollte nachher Pipi, ne? Und dann muss er Pipi.
Ja, Pipi musst du da vorne machen, ja.
Ja, aber erstmal
Ja. Pipi. Ne? Müssen, musst du da rüber, mein Schatzi, ne? Da habe ich eben schön geduscht. Herrlich.
Step
So ein Wasserdruck, also das ist schon gut, da haben vielleicht 4 geduscht von 10, 12 Duschen, ne?
อ่า
Du, aber richtig, du. Ja, war gut. Und auch schön frisch noch das Wasser, weißt du? Und du sagst, die Thais haben kein Geld, ne? Wenn du die Autos dir anguckst, du,
โอ้คนไทยเนี่ย
da weißt du gar nicht vor Autos, wo du, ne?
มีคนไทยไม่จนค่ะคนไทยไม่จนเนาะภาษีนะคนไทยมีกระตังเนาะ
Ja. Naja.
เห็นแล้วยังว่าโอ้คนไทยนี่มีกระตังมีแต่รถคันสวยๆคันแพงๆอ่าเพราะว่าค่ะ
Thank you. Ja. Corsa-Fahrer sind immer nett, mein Schatzi.
เดี๋ยวแป๊บนึง
Ne? Hier geht's zur Hongnam, mein Schatzi.
Und wo geht's wie?
Willst du nicht Hongnam? Hongnam?
Ja, aber erstmal muss ich ein bisschen wir können dieser
Ja, wir können.
wo geht's? Was denn?
Willst du wieder zurückkommen dann, oder?
Du bist fertig, mein
Ja, willst du nicht, du wolltest doch zur Toilette, ne?
Ja, aber warum musst du mir dieser <laughs>
Was mit diese?
hier dein Video.
Ja, nee, ist doch egal, mein Schatzi. Du willst, mach dein Ding da rein, was du eben sagtest da.
Ja, aber
Gib die Taschen ab da,
ich wollte erstmal อ่ะ
mein Schatzi.
ตามถือ
Ja.
เอากัสเข้าไหมห้องน้ำไหม เข้าไหมไม่เข้าไม่เข้าถือฮะ
ห้ามเข้า
มาซื้ออะไร โอ้ยไปซื้อน้ำที่ไหนน้ำ ทั้งไหนผมก็ดื่ม เอาไหม
Was für Autos, ne? Was schade. Und hier gibt es Elektro. Fahrradreparatur.
ครับผม นี่จะห่างกว่านิดนึง แข็งกว่านิดนึงครับผม
อันนี้ พนักงานขายพูดดีมากเลย ให้ไอ้
Ja, super, ja.
เท่ากันแล้ว6โล3
นี่เลย เออ
เดี๋ยวแกะลองชิมครับไม่หวานหรือขมไม่ต้องเอาไปนะครับผม
เดี๋ยวคิดเงินก่อนลูกเท่าไหร่คะ
6.3บวก6.3เป็น12โล6ขีดครับผมคูณ130 บาท 1,630 1,600ถ้วนครับผม
1,600เหรอ
ใช่ครับแกะทั้งสองลูกเลยไหมครับ
เอาไอ้เจ้าสันเซ็กคุณนัดบาท
Ja, bah, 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 ja.
แกะไหม
Bah.
อ๋อ
แกะทั้งสองลูกเลยใช่ไหมครับ
อ๋ออาม เออแกะได้ค่ะ เนาะ
แกะลูกแข็งกันนะครับ
มีตู้เย็นใส่ไหม เนี่ยคุณตาใจดีนะเนี่ยนะ ถ้าเด็กๆเป็นเด็กดีเรียนหนังสือเก่งแล้วเด็กๆเป็นคนที่ตั้งใจทำงานก็ เนาะนานๆที คุณยายก็ ตั้งใจดี
Schön auf, ne?
เออ คือ เก่งนะนี่เป็นพนักงานขายที่ดี
ของสวน
เจ้าของสวนเหรอคะ
เอาตัว
อ๋อเก่ง
Was denn?
ใช่แอร์
ไม่ใช่แค่พนักงาน
ไฟฟ้า
Aha.
ทำหน้าที่หลายอย่างเลยค่ะเป็นทั้งเจ้าของสวนเป็นทั้ง เหมือนพนักงานขายแล้วก็ ขายเองสับเองแกะเอง อุ้ยงาม งามมากเลย
130 บาทครับผม
ผ่านมาตั้งหลายเจ้าค่ะ เจ้านี้โอเคมากเลย ถึงนั้นแพงก็ดีใช่ไหม
Oh, super.
เอองามมากเลย
Der kann das, ne?
ใช่ คือ โปฟีนะ
Ja.
ง่าย
Der kann aber heute Geld zählen zu Hause. Der war fleißig heute schon. Du. Guck mal, was er da geschält hat. Der weiß gar nicht, wohin mit dem ganzen Geld, du.
นะ วันนั้นแม่ไปซื้อเอง แต่เขาบอกไม่ใช่ว่าผ่าเข้าไปกินไม่ได้นะมันดิบ
ชิมเดียว
ฮะ
ขอชิมหน่อย
เอ้า ก็จะเอาแล้วนะไม่ใช่ขอชิมแล้วนะตัวเองก็ต้อง <laughs> ตัวเองก็ต้องได้กิน ตัวเองก็ต้องได้กินอยู่แล้ว อะไรไหมเอากัน
เดี๋ยวผ่ากลางเลยครับ อันนี้ครับ เดี๋ยวผมผ่ากลางให้
ได้
ฮะ
อันนี้ครับเดี๋ยวผ่าจะได้แกะกินได้เลย อันนี้ เนื้อกรอบ
Guck mal, super.
กินกับกัน แม่ชอบอันนั้นน่ะ
อันนี้จะมันนะอันนี้จะหวานเจี๊ยบเลย
แต่ทิ้งไว้พรุ่งนี้น่าจะหวานเหมือนกัน
อ๋อใช่ครับเหมือนกันนะผม
ต้องเอาไปไว้
แซ่บแซ่บเนาะ
ทิ้งไว้ก่อน
ไม่หมายถึงว่าอันเนี้ยมันสามารถกินวันนี้ได้เก็บได้ครับผมแต่ถ้าเป็นเนื้อเนี้ยก็คือแบบ
จริงเหรอ
กินได้เลยหรือครับผม
ไม่ได้กินเลย กรอบนอกนุ่มใน ดู
เดี๋ยวจำไว้
สูตรไม่เหมือนกันเห็นรูปเล็ก
ฮะ กินสิโอกัส ไม่ชอบ
ไม่กิน ออกัสไม่กิน
ไม่ชอบแล้วกัส
สูตรเหมือนกัน
แล้วไม่กินเลยเหรอ
ไม่รู้
อามชอบ
อาม
แล้วเจ๋งอ่ะ
เนี่ยครับลองชิมดูของคุณน้าก็จะหวานหน่อยเพราะของคุณน้ากำลังนิ่มแต่ไม่เละผม
อ๋อ Oh, du machst sie alle neidisch, du, die das Video gucken, weißt du.
เล็กมากเลย
Lecker, lecker. Lecker, lecker.
ขอบคุณนะคะ
Lecker, lecker. แซ่บแซ่บ อร่อย อร่อย
อร่อย
ทิชชู่นะครับ อันนี้จะหวานเจี๊ยบเลยเพราะว่ากำลังกินแล้ว
เออไอ้นี่ไว้เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหลง
อ๋อเดี๋ยวกากบาทให้ครับผม
ไม่ใช่ ได้มาตรงนี้ชอบเลยชอบกันก่อน ชอบเลย ฮะ
ทั้งหมด 1,600 บาทค่ะ
1,600ถ้วนครับลดให้ 30 บาท
กิโลหนึ่งกิโลหนึ่ง
130 บาท
130ค่ะ ที่ผ่านมาตะกี้นี่แพงกว่า ที่ผ่านมาที่เขาขึ้นป้ายบอกว่ากิโลละ95ก็คือมันดิบค่ะ ต้องรอประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์ แต่อันนี้ก็คือสุก เราก็กินได้เลยค่ะ โลหนึ่ง130 บาท
Er kann schneiden, ne?
เดี๋ยวผมจะเขียนให้ สแกน
ทานไหมครับ
อืม ไม่ค่อยชอบค่ะมีแต่ยาย แกซื้อบ่อยมากเลย ซื้อทีละ แกไม่ชอบแต่ว่ายายชอบ เพราะว่าถ้าอยู่เยอรมันมันแพงไง
เอา ไปเจอแบบ กลิ่นแรงหรือเปล่าครับลองชิมมันเนี่ยดูอันเนี่ยแบบกลิ่นไม่แรงมันจะหอมครับผม
ไม่แรงเออ ไม่แรงใช่ใช่ใช่
บางทีแบบ สวัสดีครับโล130 บาทครับผม
โล130บาท
ครับ สวัสดีครับผม
จะลูกใหญ่ๆเท่านั้น
เหลือแค่นี้เลยครับพี่ประมาณ4 โลได้ครับผม ประมาณสัก4 โลได้ครับ
พี่แดง130แต่ว่าไม่อยาก4 โลนะ
ของพี่แข่งผมกากบาทไปให้เดี๋ยว
คุณครับ 4 โล
เท่าไหร่นะ
เยอะ
ไม่รู้เนี่ย130แต่ว่า4 โล
ประมาณ4 โลได้ครับเดี๋ยวลูก
สี่โล
น่าจะประมาณนี้
เอาลูกนั้นนะคะเรา
เดี๋ยวลองดูพี่ชอบเนื้อแบบไหนครับ
พอดีกินค่ะแต่ไม่พอดี
Der ist fleißig, der Junge.
พอดีไหมอ่ะ
อันนี้นิ่มไปหน่อย
สแกนนะ
ได้ครับสแกนได้เลยครับ
จริงๆไม่งงแง
1,600เนาะ
แข็งไหมครับพี่
Kommt er aus Chantaburi oder wo hat er die her?
มาจากไหนคะ
ระยองครับผม
ระยองเนี่ย
Rayong.
ออกแล้วครับผมกดวางเนี่ยเข้าไป
นี่จับไหม ต้องจับเลยเหรอเอาผ้ามาให้จับกัน
ได้ครับ
เชื่อไม่เอา
โอ้เจ็บนะ โอ้ย
เลย
Thank you.
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับผม
เอาไว้ดูอ่ะ
เราสันนั่นสินะ
นี่ได้
Ja, ja.
เราสันนะ
Oh. ไม่กิน
ไม่ค่อยกิน
Oh.
ไม่ค่อยถนัดกินเลย
Schmeckt, mein Schatzi.
อืมเที่ยวคุณ
ของแพง
Sepp.
อืม
Sehr gut. Das sieht man, du.
เที่ยวคุณ แรก
Du bist voll dabei, mein Schatzi, ja.
พูด
Und der Ausländer trinkt einen schwarzen Kaffee, du.
อืม
พูดให้ดู
Ne?
อืม
Mm.
แบ่ง เอาชิ้นเล็ก
ถ้าใส่ตู้เย็นนะยิ่งจะอร่อยกว่านี้ อันนี้เพิ่งผ่ามาสดๆค่ะ เลือกแล้วก็ผ่าให้อร่อย มัน ถ้าใส่ตู้เย็นอร่อยกว่านี้ชัดสิ
Ja.
Wenn in Kühlschrank gut. หยุดพักหยุดพัก
Na.
Aber das es geht
Geht, geht, geht.
นะ
Warum soll nicht gehen, mein Schatzi? Ja, gut. Wo sind wir denn hier, mein Schatzi?
เดี๋ยว
Wo sind wir hier?
สะพานใหม่ใช่ไหม
ๆใช่
สะพานใหม่
Aha.
ระหว่างจังหวัดอะไร
รอยต่อระหว่างอำเภอบางปะกงกับอำเภอเมืองชลบุรี
อ๋อรอยต่อระหว่างอำเภอบางปะกงกับอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี
Ja.
สะพานใหม่ สวยเนาะยาวด้วย การไฟฟ้า
นู่นน่ะ เสาสีส้มนู่น
อืม
โรงไฟฟ้าบางปะกง
Ja. Die ist lang, die Brücke, ne? Geht da hin und her.
เอ อยาว ยาวไปนู่นนี่เหรอ
Ja.
ยาวไปถึงไหน
นั่นเขาดินด้วยวะ ขาว
นะ
มาถ่ายให้หน่อย ถ่ายกับออกัส
มันเป็นช่วงน้ำขึ้นน้ำลง
ก็ถ่าย
ก็เย็นๆเขาเดินกัน
ไม่มีเสียงอยู่ด้วย
เด็กขายคนเดียวบ้าง
Schatzi.
มาบ้าง นี่มาก
Schatzi, ich habe hier ein Video. Kannst du ein bisschen dran denken?
Nein, aber sie macht
Ja,
das mal.
Video läuft, ja, mein Schatzi. Video läuft und ein Foto kannst du immer, immer, ne?
Gut.